พายุหิมะในครัวของวายุ วายุคือฮัสกี้หนุ่มรูปหล่อขนฟูดวงตาสองสี ข้างหนึ่งสีฟ้าอีกข้างสีน้ำตาล ที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวหลังแต่เหลียวแล้วก็ต้องถอนหายใจ เพราะความหล่อของเขานั้นมาพร้อมพร้อมกับความป่วนระดับพายุทอร์นาโด ปกติแล้ววายุเป็นหมาที่รักอิสระ และมีความคิดเป็นของตัวเองสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องการหนีเที่ยวรั้วบ้านที่แข็งแรงแค่ไหนก็เป็นเพียงเกมลับสมองสำหรับเขา วายุเคยใช้วิธีดันรั้วจนประตูพัง หรือแม้แต่การปีนต้นมะม่วงแล้วกระโดดลงไปอย่างสวยงามราวกับนักกายกรรม แต่วีรกรรมที่สร้างชื่อให้วายุที่สุดคือพายุหิมะในครัวต่อวันนั้นเป็นวันที่แม่ออกไปซื้อของแค่ชั่วโมงเดียว ทิ้งวายุไว้กับบ้านและของเล่นจำนวนหนึ่งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจวายุรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตอันแสนสงบในทันที เขาเดินสำรวจบ้านอย่างเคร่งเครียดตามนิสัยหมาป่าจนมาหยุดที่หน้าห้องครัว ซึ่งมีประตูบานสวิงกั้นอยู่ต่อเสียงในหัวของวายุอืมมหาวิทยาลัยประตูนี้ไม่แข็งแรงพอสำหรับข้าเขาใช้จมูกดัน ใช้ขาตะกุย และใช้หัวโขกไปบาบาจนประตูแง้มออก และสิ่งที่วายุเห็นก็คือสวรรค์นั่นคือถุงแป้งสาลี ขนาด ห้า กิโลกรัม ที่แม่เพิ่งซื้อมาทำขนมวางอยู่บนเคาน์เตอร์ ซึ่งแน่นอนว่ามันสูงเกินกว่าวายุจะเอื้อมถึงวายุจึงเริ่มแผนการที่ชาญฉลาดดอ ด้วยการกระโดดตะกายตู้เก็บของข้างๆอย่างบ้าคลั่ง ผลคือถุงแป้ง ห้า กิโลกรัม ตกลงมาพร้อมพร้อมกับเสียงพับต่อแป้งฟุ้งกระจายเต็มพื้นครัวเหมือนระเบิดควันสีขาว วายุไม่ตกใจ เขากลับมองดูสภาพรอบตัวแล้วตัดสินใจว่านี่คือหิมะได้เวลาเล่น วายุเริ่มวิ่งวิ่งไปรอบอบครัวเหมือนเป็นสนามเด็กเล่นหิมะส่วนตัว เขาส่งเสียงเงาวัวโอ้วัวด้วยความสุข เมื่อแม่กลับมาเปิดประตูบ้าน สิ่งที่เธอเห็นคือวายุที่ยืนอยู่กลางครัวในสภาพเอกิโมขนขาวต่อแป้งสาลีติดตั้งแต่ปลายจมูกไปถึงปลายหาง ดวงตาสองสีที่ปกติก็ดูบ้าบออยู่แล้วยิ่งดูเลิ่กลั่กเพราะความสุขสุดขีดจากการทำลายล้าง พร้อมๆกับภาพห้องครัวที่กลายเป็นลานหิมะเทียม วายุกระดิกหางอย่างร่าเริง และวิ่งมาหาแม่ด้วยรอยยิ้มกว้างหวาง พร้อมพร้อมกับทิ้งรอยเท้าแป้งสีขาวไปทั่วพื้นห้องรับแขกแม่ยืนนิ่งไปห้าวินาที ก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาอย่างเหนื่อยใจ วายุแกทำอะไรลงไปเนี่ย เจ้าหมาปัญญาอ่อน แม่จึงทำได้เพียงก้มลงไปกอดก้อนแป้งขาวก้อนนั้น และพูดว่าไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงเรียกแกกันว่าหมาบ้าเขามองไปรอบแบบห้องครัวที่เต็มไปด้วยแป้งแล้วส่งเสียงเงาโวออกมาอย่างภูมิใจ วีรกรรมของเขาก็มีเรื่องให้คนเล่าถึงไปอีกนาน